สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับ FC ที่กำลังติดตามรับชมช่องบอลคนขับรถบัสลำเพลิน Official ครับพี่น้อง ครับมื้อนี้ เราเดินทางมาส่งน้อง กลับที่พักกันครับพี่น้อง ก็ FC กำลังหุ่มคนกำลังหลายเลยครับพี่น้อง
มานี่ไปไหนไปนั่นบ่ รักรถหมาปฏิของมือนี่ เอาคือว่าได้ 30,000 อยู่
เอาอันพ่อเอสอยู่ใส่พี่บอล
หือ
พ่อเอสคนนอนอยู่โดมจ้ะจ้ะ
นอนอยู่โดมครับ มันออกมา
คนรับสาย
พ่อกลับแล้วติ
โอ้ขั้นแท่นน่ะ เอาแม่หน่อยถ่ายอยู่เด้อ อันถ่ายรูปแล้ว ยืมได้ๆว่าบอกกันหรอ อะไร เอาอะไรเหรอ
อันใดก็ได้จ้ะอันใดก็ได้ เอาอันที่ถ่ายแล้วแยก
มาลัย เต็มเลยครับพี่น้อง
พ่อลูกหนาเอาออกมาข้างนอก
แม่พี่ข่อยไปทางใดบ่ นี่บ่น้องนี่บ่
อะไรใหญ่กว่าคน
เราขับมอเตอร์ไซค์มาที่เจ้าบ้านนั่นบอก
ไปพูดเรื่องมุดเจ้าคุยกัน
อันครับย่ามใดบัดที่นี่
เมื่อคืนกลับไปเปียกเบิดรถ ทั้งรถทั้งหมาหน่อย
เปียกจ้ะ
<laughs> เออ กินนมแล้วเหรียญนมแล้ว ได้ไปเช็ดออก ได้ไปเช็ดออกเอาออกมาอยู่รถ
กำลังขี้ดื้อเจ้
กำลังดื้อมันกำลังคัน
แอดมินหน่อย เกาหน้าเหียนเนาะใส่ละเนาะใส่ละเนาะ ได้ยินแต่แอดมินหน่อยว่าขับรถมอเตอร์ไซค์มาสองคน ตั้งแต่
เราพักอยู่ไสเราพักอยู่ไส
ปทุมธานี
ตอนนี้
เพื่อมาให้กำลังใจฝนกระตก บ่ต้องเมียดอก ไปบ้านเขาไงมาไปกินข้าวนอนสักวัน หน้าตายิ้มเหลือตัวแม่ ได้นะ
ตอนนี้ก็น้องกำลังถ่ายส่งงานครับพี่น้อง
ช่องอยู่แต่ว่าบ่ได้ไปแม่น
มาลัย น้องอิงทั้งเบิดเลยครับพี่น้อง
เออถ้าคุณล่ะ
กล้องผมแจ้งแจ้งกล้องผมคือมืดแท้
ลูกขึ้นแล้วจ้ะ
ฝนตกมานำทางบ่ ออกตะพุ่น
เริ่มแล้วพี่น้อง
บ่ายสามบ่ฮอดพี่
เสื้อกันฝนกับบ่ใส่เสื้อกันฝนกับบ่ใส่ไม่หน่อยเห็นอยู่ขี่รถตากฝน
นึกว่าแม่นอันให้ผู้เฒ่า
พักสายไปข้างหลังก็พอ
ก็ทิมเอารถทิมไปนี่แล้วนั่งรถทั่วเมื่อ
พ่อแม่ผมจะเอาเมียนั่งอยู่
อันนี้
เดี๋ยวไปนอนซะก่อน
นั่นล่ะ
ไปกินข้าวบ้านไปยฐานก่อนเนาะ จะว่าบ่
เอาใครไป
ฮะ
เอาไปทั้งสองเลย
เอาไปสองแล้วเนาะเอาไปผู้เดียวดราม่าอีก
มาม่าบ่
บ่ถ้าแม่น้อยบ่ถามนี่ไปอีกอย่างหนึ่งเด้อน่ะ ผมเชื่ออยู่
แล้วน้องผมยิ่งไปเพราะบันไดเอาน้องไปดราม่าเขา เอาไปเป็นปุ่มป้าใหม่อีก
เอารถจอดไว้นี่แหละกระทินยังมาเอานั่งรถทั่วเมื่อ
เอาไป
สองคนที่ว่าจะที่ไอ้ ที่มันใช้บ้านเลยมาจากไหนเนี่ยจ้ะ
นวะ มองที่สิไปนี่แหละไอ้ที่ยังก่อนตรงข้ามบิ๊กซี
เอาไปจอดไว้โดม
โอ้ยยอมใจเราอยู่
400
ก็ข่อยกับประกาศเฮ็ดจังซี่เด้พี่น้องเนาะ
ขี่มอเตอร์ไซค์ตากฝนมา จากนวนคร
จะบอกเราอยู่บ่
สุดยอดครับพี่น้องมาหาลูกสาวโดยเฉพาะ
แม่นครับ แป๊บเดียวค่อยๆไป
เพิ่นมากับแฟนเพิ่น นั่นนี่ก็จ้ะ
ครับเปลี่ยนกันเนาะเปลี่ยนกันขับได้อยู่
บ่ได้เปลี่ยน
แต่
อีหยังเกาะพ่อ
เออ
แต่กันขับกลับ
อีหยังเกาะพ่อสิเอามอเตอร์ไซค์ขึ้นท้ายรถกระบะไปส่งติ
ขับกลับบ้านอยู่ด้วย
เอา
ย้อนกลับไปดีไปน้ำเพลิน
โอ้
ครับไปส่งเราจะกันฮอดโคราชจะกันนี่ไหม โอ้ยอ่อนซ่อนอ่อนซ่อน
ครับ สุดยอดแท่งครับพี่น้อง
ผู้บริหารนางบ่ติดเลยพี่น้องนางห้องอยู่ว่าผู้บริหาร ฟ้าตัวเกิดผู้บริหารมันสุดยอดเลยว่ะ แม่น เออ เดี๋ยวผมสิขอไปหาอยู่ด้วยญาติเด้อ
ยืมเงินโอ้ยหลายแล้วยังสิไปยืม จะให้ยานี่ก็มายืม จะให้ยาก็มายืม ยานี่ไปยืมมันจะสิ
จะแล้วแล้ว
บ่ทันเบิดพี่น้องยังหลาย
เฉยเราก็พออยู่เราเก็บจริง
ได้นอนแล้วบ่
คอยนอนอยู่ นอนอยู่
นอนอยู่นี่
แล้วก็จะเอาอันช่อดอกไม้มาให้ เขาหลงว่ากูเขาหลงว่าลูกสาวอยู่มาช่อดอกไม้แล้วช่อดอกไม้อย่าง
บ่ฮู้เรื่องติลูกสาว
ก็จะมีคนเอาอย่างมาให้มัน มามีปอมมามีพี่บอมแม่บอกอันแล้วก็บอกรักมาบอกอยู่ว่าแต่มีแนวเซอร์ไพรส์บ่รู้ว่าเราสิเอาอันช่อดอกไม้มาเซอร์ไพรส์ไง
ได้เซอร์ไพรส์อีกแล้วพี่น้อง
แต่เขาเจ้าก็เอาเบอร์หนูไปอยู่พี่ว่าแม่ก็ขอเบอร์หนูไปอยู่ว่า จะมีคนมาส่งของแต่บ่รู้ว่าเขาจะสิมาส่งพวงมาลัยไงหนูก็พานอนนอนนอนเลย
<laughs> ได้เซอร์ไพรส์อีกแล้วครับน้องบิวตี้พี่น้อง
หลายคนก็ได้แล้วเด้อพี่น้องเด้อเงินหมื่นดิจิตอลเข้าแล้วเด้อ เห็นโพสต์เต็มหน้าเฟซเลย
<laughs> ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้กันครับพี่น้อง
ศูนย์อย่างได้ศูนย์มา
พ้อกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณหลายๆครับผม